มูนไลท์อะมันโหดดีวะ มูนไลท์อะไอ้โหดวะ นี่มันชื่อในแร็กนาร็อกนี่
โอ้ยสัตว์ฟันแม่งไม่โดน หน้าเลยระวัง ซอย
Bomb has been planted.
ซอย ซอยแล้วเอ็กซอย ห้องบนห้องระวังหน้าต่างบันไดล่างก็มี
เอ้ยมาไงวะ
ระวังซ้ายระวังซ้ายเคลียร์ เอ็กเคลียร์บนห้องนี้เอ็ก หน้าประตูห้องเลย
อันนี้พี่ทำแคนใหม่เหรอ
ปาแก๊ส
ไม่อะไม่ใหม่นะ
แกดี
ก็ทำพัก
ลงล่างบันไดตัวหนึ่ง
โอ้ยสัตว์มันรอเหลาเลยเหี้ย
Bomb exploded. Mission fail. Okay, let's go.
เอาแจมรู้จักฝั่งหนูนเหรอ
ฮัลโหลครับ
เขาถ่ายคลิปเขาเป็นตัวถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ดอกใช่ปะครับ โอเคครับ
วิดีโอ เฮ้ยบีหมดแล้ว บีหมดบีหมดเองเงียบสัตว์เลยวะ
แม่งก็ยิงร้อยเมตร
พี่เอ็กพี่เอ็กวันหลังพี่บอกตอนที่ออกตายแล้วนะพี่
เฮ้ยข้างหลังบนถังอ่ะ
โอ้โห ผมบอกให้จบนะ
เฮ้ยยาวสะพานอ่ะ
แม่งไม่คิดจะมาเอเลยเหรอวะ
ข้างล่างรถถัง เนี่ยตอนนี้มันจะไป
สะพานเอกสะพานบนห้องก็มีครับ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยใต้ข้างใต้พี่เนี่ย พี่เชื่อผมนะพี่จะระเบิด นะพี่เห็นปืนเปล่าโอเคครับ
เอ๊ะ คุณว่าโดนปันแน่นอนเลย
ที่วางอะพี่ที่วางที่วาง เฮ้ย
Bomb has been planted.
มึงโดนปันแน่เอก แอบพี่เอ็ก
บนข้างบนหัวบนหัว ลงสะพานมาแล้วเมื่อกี้ ข้างหลังพี่เอ็ก
หลังหลังมาหลังมาตัว
หลังอีกตัวนึง โดนไล่เหล่าแล้วมั้งเนี่ย หลัง
มันแค้นพี่เอ็กเว้ย
Bomb exploded.
มันให้เพื่อนล่อบีนี่หว่าแล้วไปวางเอ
Mission fail.
กูน่าจะวิ่งไปแก้แม่งเดียนเลย
Okay, let's go.
ไอ้อยู่กูสองตัว
ทำไมทีมเราไม่เป็นอย่างนั้นบ้างวะ เพื่อนล่อไปบีเราไปวาง
เล่นดีๆดิเหี้ย มีคลิปนะมึงไอ้สัตว์
เฮียแม่งไม่มาเอ เป็นเฮียกับบีแล้ววะ
โอ้ยเฮียแม่นขวยห่างวะ
โอ้ยเฮียสะพานเยอะสะพานเยอะ
กูนี่หมดอารมณ์เล่นเลย
โอ้ยเฮียสมเลยสัตว์
Bomb has been planted.
โอ้ยเฮียทำไมแม่งไม่ตายวะ
หัวร้อนอยู่ไงเหี้ย
เอ๊ะมันโปรมองเลยมัน
ใจเย็นอยู่ทุกคน
มันไม่โปรมองหรอก ฟังเสียงก็คมบนเกิดมาได้พี่บาสเกิดมันถังแดงเมื่อกี้
เวลาปืนเข้าตัวทุกนัด
Okay, let's go.
มันไม่คิดจะมาเอเลยเหรอวะ
เอ้ยทำไมทำไมตาแรกมันแพ้เละเลยวะ ทำไมตาหลังเราเริ่มแพ้ไม่เละแล้ววะ โอ้ยเฮียสะพานสะพาน โอ้ยเฮียสะพานสองคนตัว
แม่งเข้าบีตลอดเลย
ต้องเล่นอาร์คแล้วไอ้เฮีย
Bomb has been planted.
ตอนแก้เนียเลยครับ แก้เนียเลยดักเลย
ไอ้ดีเฮียอะไรแก๊สกู ใครก็ได้แก้ทีแก้ทีพี่ใครก็ได้แก้ที
แก้แก้คนอย่างนี้ แก้เดี๋ยวที่เหลือก็ดักเลยดักให้เพื่อนอ่ะ
โอ้กูตาย แก้ดิพี่บัส
กูต่อไปกูต่อไป
ทันทันทัน
Bomb defused.
เฮ้ยได้ว่ะไอ้เหี้ยขนาดโดนแก๊สตึกๆกันแล้วเว้ย
Mission success.
กูงงเลยอ่ะ
Okay, let's go.
ขนาดโดนแก๊สหัวสั่นไปแล้วอ่ะ กูวัดสะพานเองเหี้ย
กดตีแล้วจะวัดเอง
อย่าให้กูเล่นอาร์คไอ้สัตว์ผ่านไปสองหัวแล้วเว้ย
โอ้ยสัตว์เสือกลงล่างให้พี่ กูเครียดเลยกูมาพักรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันถาม
ใครก็ได้มาเล่นแทนทีก่อนดิ แหมหัวร้อน
ทีอะไรทีมนี้วินนี้ชนะแล้วเข้ามาดิ
ร้อนว่ะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ เออเข้ามาก็ได้เออแล้วแต่เลยเออ
ไม่เป็นไรหรอก
ก็มันเปิดแปดมันเปิดแปด
นี่ มันเปิดมาโคอยู่ผมก็เล่นมาโคบ้างอ่ะ
โอ้ย ที่วางเอ
วางเอกำลังวางกำลังวาง
Bomb has been planted.
วิ่งไปห้องใหญ่อ่ะ
โอ้แล้วมาทานเดียวกันอีก
กระสุนแม่งหนักจริงว่ะเฮีย
เอไปเลย
ไม่สี่อ่ะพี่
กัดไม่ถึงกัดไม่ถึง
Bomb defused.
กัดไม่ถึง
Mission success. Okay, let's go.
สะพานเนี่ยก็กวาดหมดเอาเงี้ย ขออีกทีได้สัตว์ บนสะพานเยอะ
โหตัดหมุน
โอ้โหช่องเล็กยังยิงกูโดนเนาะ
ฮัลโหลครับ
ผม
ผ่านนะ อยู่ไหม
ทำทีมอะครับ
สองตัวใจเย็น
ก็เดี๋ยวมีทำทีมซีซั่นหน้าครับ
อ๋อครับผม
User disconnected.
ไปสัตว์โดนซ้าย
โอ้โหว่า
บีแล้วที่วางบีตัวนึง ที่วางบีตัวนึงที่บาส เดี๋ยว พลิก
Bomb has been planted.
ห้องไม้เหรอดูดิ อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ฮัลโหลครับ
คนวิ่งอ้อมขึ้นไปข้างหลังไอ้สัตว์ไม่ได้
บาสห้องซ้ายอ่ะห้องซ้ายมืออ่ะ
น็อต
บนหัวไอ้บาร์ก็ตัว
หรอ
ขวามาพี่บาส
โอเค
เออ
ไปนอนละ
เนียนเลยโอ้ยแกไล่สัตว์เลยอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้หลังอ่ะ ฟันถังเลย
Bomb exploded. Mission fail. All right, let's move out.
User disconnected from your channel.
อยู่ไหนอยู่ไหน
บีบีหมดอะ เอโล่งวะ เอโคตรโล่ง
หมุนหมุนขึ้นหมุนขึ้น พี่วางเองพี่วางเอง
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูนึกว่าข้างเดียวกันแม่งวิ่งแซงกูไป
ระวังไอ้มันยิงทะลุมา
โถ่ไอ้ สัตว์
Red team win.
ไอ้เหี้ยไปกูต้องหันมาเจอไอ้เหี้ยนี่ด้วยวะ
หาวอลดีกว่าเอ็กซ์ป่ะสู้แม่งไม่ไหว